ปี ค่ำมืดแล้วนะครับ ค่ำมืดแล้ว วันนี้ทุกวันนี้ทำไมความมืดมันไม่เหมือนแต่ก่อนพี่น้อง มืดนี่มันจะมืดตื้อๆเลยนะ มืดไม่ส่องไม่แสงเลย มืดแบบมองอะไรไม่เห็นเลยทีเดียว เห็นแต่แสงไฟพอริบหรี่ริบหรี่ จากรถที่สวนไปมาเท่านั้นเองนะฮะ ฝากเตือนถึงน้องๆนะครับที่สนุกสนานนะครับ ดึกแล้วเมาแล้วเลิกเล่นได้แล้วนะจ๊ะ น้ำสงกรานต์ตามข้างทางหลวง จากเส้นชุมแพมาศรีบุญเรืองนี่ ยังหลายหมู่บ้านยังเล่นกันอยู่เลยนะครับ เวลานี้จะทุ่มแล้ว รถที่วิ่งสวนไปมาก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ เกรงจะเกิดอุบัติเหตุกันเลยทีเดียวพี่น้องนะครับ นะครับ อย่าเอาความสนุกปิดบังบดบังความอันตรายเลยนะครับ ค่ำแล้วก็เลิกเลิกเลิกเล่นกันเถอะครับพี่น้อง เขาหยุด 3 วันนะครับ พรุ่งนี้เล่นอีก มะรืนนี้เล่นอีกนะครับ เตือนมาด้วยความหวังดีนะครับ สวัสดีครับ